สวัสดีค่ะทุกคน เคยไหมที่รู้สึกว่าใจมันหน่วง เหนื่อยล้าเหมือนผ่านวันที่ยาวนานเต็มที งั้นลองมาปรับ มายเซ็ท ง่ายๆกัน ด้วยขั้นตอนการอาบน้ำที่ไม่ใช่แค่ทำให้ตัวสะอาด แต่ยังทำให้ใจสดชื่นสุดๆไปเลย วันนี้เราจะพาไปเปรียบเทียบกันค่ะ ว่าแค่การอาบน้ำก็ช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจได้ขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้ว ไปเปิดน้ำกันเลย เอาล่ะ มาเริ่มเปิดน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะ อาบน้ำทั้งทีไม่เปิดน้ำก็ไม่ใช่การอาบน้ำ น้ำที่ไหลลงมาจากฝักบัว มันก็เหมือนเป็นการเปิดใจให้ตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆ บางครั้งเรามีอคติ คิดเองว่า ฮ่า มันไม่ work หรอก แต่ถ้าไม่ลองเปิดใจดูหน่อย ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่า โลกมันกว้างแค่ไหน เหมือนตอนเราเปิดน้ำ ลองคิดดูว่าน้ำมันเย็นไหม อุ่นไหม มันก็เหมือนกับการตัดสินใจ เปิดรับอะไรใหม่ๆเข้ามา เปิดใจอาจจะเจอความสดชื่นที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อน หรือบางทีเจอแค่ลมเย็นๆ ก็ยังดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ลองเปิดน้ำ เปิดใจ เปิดรับความรู้สึกใหม่ๆเข้ามา แล้วมาดูว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง พอเปิดน้ำแล้ว น้ำอุ่นๆที่ไหลผ่านตัวเรานี่แหละ มันทำให้ความรู้สึกอบอุ่น สบายใจ เหมือนกำลังปลอบประโลมจิตใจเรา ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ลองคิดดูว่า หลังจากเหนื่อยล้าทั้งวัน พอกลับมาถึงบ้าน เปิดน้ำอุ่นอาบ รู้สึกยังไง ใช่เลย มันเหมือนกับการได้พักผ่อน ได้รับการปลอบประโลมใจอย่างอ่อนโยนเลยเนาะ บางครั้งชีวิตมันก็มากเกินไป เราอาจจะเจองานที่กดดัน เจอปัญหาที่แก้ไม่ตก แต่ถ้าได้อาบน้ำอุ่นสักหน่อย เหมือนมีใครมากระซิบข้างหูว่า ไม่เป็นไรนะ พรุ่งนี้ยังมีวันใหม่ อาบน้ำอุ่นทำให้เรารู้สึกว่า มันยังมีความนุ่มนวลและความอบอุ่น ให้เราได้พักผ่อนใจ เหมือนการได้ชาร์จแบตใหม่ พร้อมกลับมาลุยได้อีกครั้ง มาถึงช่วงการใช้แชมพูแล้ว เวลาเราสระผม เราไม่ได้แค่ให้มันสะอาดอย่างเดียว แต่มันเหมือนกับการล้างอะไรบางอย่างออกไปจากหัวด้วย ใครเคยลองตอนที่มีความเครียดเราไปอาบน้ำบ้างไหมคะ พอล้างผมออกไป ฟองมันก็พาเอาความคิดลบๆออกไปด้วย เหมือนเราล้างใจให้มันสะอาด ใจของเราก็เหมือนผมที่พันกัน บางทีมันยุ่งเหยิงไปหมด แต่ถ้าเราล้างมันดีๆ แชมพูก็จะช่วยให้ทุกอย่างเรียบง่ายขึ้น มีความสุขขึ้น เหมือนบอกกับตัวเองว่า ทิ้งเรื่องแย่ๆไว้ในห้องน้ำได้เลย เดี๋ยวพอออกจากห้องน้ำไป เราจะสดใสยิ่งกว่าเดิม โอเค ต่อกันที่การเลือกกลิ่นหอม มีใครเคยคิดบ้างไหมคะว่าทำไมเวลาอาบน้ำถึงต้องลองเลือกสบู่หรือแชมพูกลิ่นที่เราชอบ ก็เพราะว่ากลิ่นหอมๆนี่แหละ ที่ช่วยสร้างบรรยากาศดีๆให้กับตัวเรา บางทีอาจจะเป็นกลิ่นผลไม้สดชื่น กลิ่นลาเวนเดอร์ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย มันก็เหมือนการสร้างบรรยากาศบวกๆในชีวิตของเราค่ะ เหมือนการเลือกมุมมองที่ดี มองโลกในแง่บวก กลิ่นหอมเล็กๆน้อยๆที่เรารับเข้ามา มันเปลี่ยนวันธรรมดาให้มีความสุขขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ชีวิตสดชื่น ก็ต้องลองหากลิ่นหอมๆที่ทำให้เรายิ้มออกได้ในทุกๆวันค่ะ แล้วก็มาถึงฟองสบู่เล็กๆที่กระจายเต็มไปหมด บางคนอาจจะมองว่าฟองสบู่มันแค่ชั่วคราว แตกแล้วก็หายไป แต่รู้ไหมคะว่าความสุขก็เหมือนกับฟองสบู่ ที่มันไม่ต้องอยู่ยาวๆ ก็ทำให้เรายิ้มได้ ความสุขเล็กๆน้อยๆ จากการได้เห็นฟองสบู่กองพองฟูอยู่รอบตัว เหมือนกับที่เราเจอเรื่องน่ารักน่ารักในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะของเพื่อน สายลมที่พัดเย็นๆ หรือแสงแดดที่อ่อนๆในตอนเช้า ฟองสบู่มันไม่ได้มีชีวิตอยู่ตลอดไป แต่มันก็ทำให้เรายิ้มได้ในขณะนึงค่ะ ดังนั้นอย่ามองข้ามความสุขเล็กๆเหล่านี้นะ เพราะมันคือสิ่งที่เติมพลังให้กับเราได้ในทุกๆวันค่ะ ถึงเวลาได้ขัดตัวจริงจังกันแล้วค่ะ การขัดตัวก็ไม่ใช่การแค่ทำความสะอาดผิวอย่างเดียว แต่เป็นการลบสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วย เหมือนกับตอนที่เรามีเรื่องเครียดๆสะสมอยู่เต็มหัว ก็ต้องมาขัดออกให้หมดค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าทำไมชีวิตเราถึงมีแต่เรื่องแย่ๆ แต่ถ้าเราไม่ขัดสิ่งพวกนั้นออก มันก็จะยิ่งสะสม การได้ขัดตัวก็คือการที่เรายอมใช้เวลาแก้ไขปัญหา ปล่อยให้ความคิดลบๆ หลุดลอยออกไปกับฟองสบู่ ยิ่งขัดก็จะยิ่งรู้สึกเบาขึ้นค่ะ เหมือนใจที่ถูกปลดปล่อยออกจากความเครียด พอขัดตัวเสร็จก็ต้องล้างออก ไม่ว่าจะมีอะไรเกาะติดอยู่ ก็ปล่อยให้มันไหลออกไปกับน้ำได้เลยค่ะ การล้างออกก็เหมือนการปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ยิ่งเราถือไว้แน่นเท่าไหร่ ก็ยิ่งหนัก ยิ่งเครียด แต่ถ้าเรายอมปล่อยให้น้ำพามันออกไป ความรู้สึกมันก็จะเบาสบายขึ้น คิดซะว่าให้ความกังวลมาไหลไปตามท่อน้ำ พอหันกลับมามองตัวเองในกระจก จะเห็นว่าเราไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น แต่กลับสดใสขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ หลังอาบน้ำเสร็จ ต้องปิดน้ำให้สนิท นี่แหละคือการตัดสินใจ เหมือนเวลาที่เราต้องเลือกปิดอะไรบางอย่างในชีวิต บางทีเราเปิดรับอะไรมากเกินไปค่ะ ทั้งเรื่องเครียด เรื่องงาน หรือเรื่องที่ไม่มีความสุข ถ้าเราไม่กล้าปิดเลย มันก็จะยิ่งท่วมเราเหมือนน้ำที่ไหลทิ้งไปเรื่อยๆ การปิดน้ำก็คือการกล้าที่จะตัดสินใจ บอกตัวเองว่าพอแล้ว ถึงเวลาเริ่มสิ่งใหม่ ไม่ปล่อยให้เรื่องที่ไม่ดีมากวนใจอีกค่ะ ถึงขั้นตอนการเช็ดตัวให้แห้งแล้วนะคะ เช็ดตัวมันก็เหมือนกับการรีเซ็ตตัวเองอะค่ะ หลังจากผ่านวันหนักๆมาทั้งวัน เวลาที่เราเช็ดตัวจนแห้ง ก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้น เหมือนการที่เราเตรียมพร้อม กลับมาลุยใหม่ได้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเจออะไรมาก็แล้วแต่ แต่พอเช็ดตัวให้สะอาด เราก็จะกลับมามีความมั่นใจได้อีกครั้งค่ะ พร้อมที่จะเผชิญโลกใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างนอก ห้องน้ำอาจจะเป็นแค่ที่เล็กๆ แต่เป็นที่ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ ได้เริ่มต้นใหม่ในทุกๆครั้งที่เราอาบน้ำเสร็จค่ะ สุดท้าย เราก็พร้อมที่จะเปิดประตูออกจากห้องน้ำแล้วค่ะ เมื่ออาบเสร็จเช็ดตัวแล้ว การเปิดประตูออกจากห้องน้ำมันก็เหมือนการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง จะได้ก้าวออกไปเจออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราจะพร้อมแล้วค่ะ การเปิดประตูเป็นเหมือนการทิ้งทุกอย่างที่ไม่ดีไว้ข้างหลัง แล้วเดินหน้าออกไป พร้อมกับความรู้สึกใหม่ๆที่สดชื่น อย่ากลัวที่จะเปิดประตู เพราะนั่นคือการบอกกับตัวเองว่า เราพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าอะไรจะรอเราอยู่ข้างนอก เราก็พร้อมจะยิ้มรับทุกโอกาสค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ refresh ชีวิตง่ายๆ เหมือนกับการอาบน้ำ เห็นไหมล่ะคะว่า แค่เปิดน้ำล้างใจ เช็ดตัวให้แห้ง เราก็พร้อมแล้วที่จะลุยกับวันใหม่ได้แล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆ ที่จะมาช่วยเติมพลังให้คุณในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ